คนดูดิของเล่นมานอนอยู่ในพงหญ้านี่หญ้ารกเลย มีอะไรกันบ้างเอ่ย อ้าว ไดโนเสาร์นะคะน้องๆ ไดโนเสาร์คอยาวสีส้มนี่ โอ้ยเดินช้ามากเลย ไม่มีแรงแล้ว ว้าว ไปก่อนนะ ตัวต่อไปเป็นเจ้า มังกร มังกรของเราตัวสีเขียวเลยน้องๆเดินดูดิ โอ้ยเดินไม่ได้เลยนะคะน้องๆนี่นอนแล้วก็ตีลังกาแบบนี้ได้ด้วยนี่ ตัวต่อไปเป็นช้าง นี่ ว้าว ช้างสีชมพู Pink elephants นี่ ตัวต่อไปเป็น a dog นี่เสียงมัน a dog a dog ห้อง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 แบบนี้เลย นี่ตัวต่อไปเป็นเจ้า โอ้ยช้างสีเขียว green elephant ตัวต่อไปของเราเป็นเจ้า ช้างแมมมอธตัวใหญ่ของเรา นี่นะคะน้องๆอ๋อช้างแมมมอธตัวใหญ่ของเราอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ มีสัตว์มานอนเล่นในพงหญ้ากันนะคะ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ น้องๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย